สวัสดีครับเพื่อนๆผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ นะครับ เพื่อนๆเห็นรั้วไหมครับ <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าที่ไหน ที่นี่เรือนจำจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ผมมีภารกิจนะครับ มาเยี่ยม ผู้ต้องขังนะครับ เบื้องต้นยังยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ เป็นการว่าจ้างจากทางญาตินะครับว่า พอดีญาติเขา น่าจะคุยกับตัวผู้ต้องขังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ว่าจะเอายังไงกันแน่ ก็เลย จ้างผมนะครับ มาเป็นทนายนะครับ เพื่อ ลองไปคุยสอบถามกับทาง ตัวผู้ต้องขังว่าอยากจะให้ผมช่วยเหลือยังไงนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ทราบนะครับว่าเขาต้องการอะไร นะครับ วันนี้ คนเยอะมากเลยครับ ไม่รู้เป็นไร เยอะ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะไปยื่นคำร้องนะครับ ก่อนว่า จะได้คิวไหน นะครับ คนเยอะจริงๆหลังจากเยี่ยมเสร็จแล้วเดี๋ยวผม มาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เข้าไปเยี่ยม ผู้ต้องขังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ ไปแต่งทนายความมานะครับได้สำนวนมานะครับ เรียบร้อย ต่อจากนี้ผมก็ จะต้อง นำเรื่องไป แจ้งนะครับทางญาติได้ทราบนะครับว่า ผู้ต้องขังต้องการ แบบไหนนะครับ เบื้องต้นเขาก็อยากจะต่อสู้คดีนะครับ เบื้องต้นเพราะว่าทาง พนักงานสอบสวน เห็นว่าไม่น่ามีหลักฐานอะไรนะครับ แต่ แต่ต้องจับไว้ก่อน เพราะว่ามีส่วน มีส่วนเป็นแฟนกับอีกคดีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งว่ามันพอมีทางจะสู้ได้ไหมนะครับ สำหรับภารกิจในวันนี้ก็ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ ผมคง ถ่ายขณะเข้าเยี่ยมไม่ได้นะครับ เป็นเป็นระเบียบนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ มีปัญหาทางกฎหมายยังไงก็ทักมาสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ ยังไงวันนี้สวัสดีครับผม